สวัสดีค่ะเด็กๆมีใครจำได้ไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย ของเล่นพาเพลินใช่ไหมคะแต่เด็กๆคิดว่าวันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของเล่นอะไรคะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของเล่นลูกโป่งลอยได้ เด็กๆพูดตามค่ะ ลูกโป่งลอยได้นะคะ เราจะมารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบอุปกรณ์มาพร้อมครูนาเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะประดิษฐ์วันนี้ก็คืออุปกรณ์ถุงนี้เลยค่ะ ที่ครูนาเขียนติดที่ถุงว่าวันพุธตรงนี้นะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์พร้อมกันค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้โอ้โหมีหลอด มีกระดาษสีเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะอะไรคะ ลูกโป่งนี่เองนะคะ ต่อไปค่ะ มี เทปใสหรือสกอตเทปนี่เองนะคะ มีดินสอ ไม้บรรทัดนะคะ และก็กรรไกรนะคะกรรไกรนะคะเด็กๆสังเกตดูมันจะคมนะคะ เวลาเด็กๆใช้เด็กๆต้องระมัดระวังในการตัดด้วยนะคะ ถ้าเป็นกรรไกรใหญ่แบบของครูนานะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเด็กๆในการตัดก็ได้ แต่ถ้าเป็นกรรไกรอันเล็กนะคะ เด็กๆก็สามารถตัดเองได้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปประดิษฐ์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆขั้นตอนที่1เลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษสีที่เป็นวงกลมมาวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หยิบดินสอขึ้นมา ให้เด็กๆกาดจุดไว้นะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเอาไม้บรรทัดมา แล้วก็ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นตรง แบบนี้นะคะ ให้ได้แบบนี้ หลังจากนั้นให้เอากรรไกรนะคะ มาตัด ตามเส้นเลยค่ะ เส้นดินสอที่เด็กๆขีดนะคะ เด็กๆขาถ้าเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประกอบพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆขาเด็กๆจะตัดได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปให้เด็กๆเอากาวสองหน้าบางนะคะ มาติดนะคะ ข้างนี้ก่อนนะคะ แบบนี้เลย นี่ให้ได้แบบนี้นะคะ และเด็กๆก็พลิกวงกลมอีกข้างนึงนะคะ แบบนี้เลย ก็ติด อย่างนี้เลยค่ะ ให้มันได้อย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้ ต่อจากนั้นนะคะ ให้ดึงอันนี้ออกนะคะ เพื่อเราจะได้ติดได้นะคะ ข้างนี้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หมุน กระดาษให้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มุมเด็กๆดูอันนี้จะมีมุมแหลมๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะให้เด็กๆนะคะเอากรรไกรมานะคะมาตัดเลยตัดอย่างนี้เลยนะคะนี่ ตัดออกอย่างนี้เลยค่ะ นี่ให้มันได้เป็นรูอย่างนี้เด็กๆเห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆเอาหลอดนะคะ มาใส่เสียบขึ้น เสียบจากตรงนี้นะคะเสียบลงไปเลย ให้มันเข้าไปข้างในเลยนะคะ ให้มันเข้าประมาณนี้นะคะ นี่ เอาลงอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะแล้วต่อจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเอาข้างนี้อย่างนี้ค่ะ เด็กๆก็เอาสกอตเทปใสนะคะมาติดรอบๆตรงนี้นะคะให้แน่นนะคะเพื่อไม่ให้ลมออกมานี่เองนะคะติดอย่างนี้เลย มาพันอย่างนี้เลยค่ะพันรอบๆเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆพันนะคะเพราะว่ามันคือกระดาษนะคะเดี๋ยวมันจะ คุณจะเอาอีกรอบนึงนะคะเพื่อไม่ให้ลมออกในเวลาที่เราเป่านะคะ พันอีกรอบนึง อันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถช่วยน้องได้นะคะ ขั้นตอนที่พันนี้นะคะ ให้มันได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าแน่นแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ของใครที่หลอดขึ้นมาสูงเกินนะคะเด็กๆก็ใช้กรรไกรตัดได้แต่ว่าของใครที่ หลอดขึ้นมานิดเดียวก็ไม่ต้องตัดนะคะ นี่นะคะนี่ก็จะได้แล้วค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปเป่าลูกโป่งพร้อมกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเป่าพร้อมกันเลยค่ะ มาเลยนะคะ โอ้ลอยได้ไหมคะเด็กๆลองอีกทีนะคะ ว้าวและของเด็กๆเป็นไงบ้างคะลูกโป่งลอยได้ไหมเอ่ยเด็กๆอย่าลืมนะคะถ่ายรูปเล่นลูกโป่งลอยได้มาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะวันนี้เด็กๆสนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกนะคะเด็กๆก็เอาไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะวันนี้ครูนาขอลาไปก่อนค่ะ